สวัสดีครับ Freedom gun thailand Channel ครับ ก็พอดีวันนี้เดี๋ยวผมตั้งใจว่า ว่าจะทำซองkydexเป็นของเป็นของแบรนด์เราเองนะครับ ก็คือเป็นของ แบรนด์เราก็คือใช้ชื่อช่องเลย Freedom gun thailand นะครับ ก็ก็คงจะเป็น Freedom Gun แล้วก็ ที เอช นะครับ ที่เป็นโลโก้ช่อง เรื่องโลโก้เรื่องอะไรเนี่ยยังยังไม่รู้ว่าจะเอาแบบไหน แต่ว่าผมมีโครงการว่าว่าจะทำซองkydexแล้วล่ะนะครับสำหรับปืน เริ่มต้นผมเอาเริ่มต้นของ พี สามหกห้า ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็ขอซาวเสียงพี่น้องหน่อยว่าถ้าเกิดถ้าถ้าทำแล้วมีใครสนใจบ้างอะไรยังไงนะครับ ราคาผมบอกได้เลยว่าราคาเบาๆตามสไตล์ช่องเราอะนะครับ ก็เหมือนจริงๆเนี่ยจุดประสงค์ของผมเนี่ยก็คืออย่างแรกเลยก็คือเหมือนกับว่า มาแต่ละอันแล้วมันไม่ค่อยได้อย่างใจเท่าไหร่ ก็ ผมจะ จะอาจจะแก้ปัญหาจุดที่เราไม่ชอบหลายๆจุด แล้วก็ผมก็พยายามจะทำให้ให้มันเป็นรูปแบบที่ ที่เราต้องการจริงๆอะนะครับ ที่เราเราต้องการแบบว่า อะไรที่เราต้องต้อง แก้ปัญหาจุดที่เราไม่ชอบไปนะครับ ก็เดี๋ยว ขอซาวซาวเสียงพี่น้องหน่อยนะครับว่าว่าใครสนใจบ้างอะไรยังไง เดี๋ยวผมผมคิดว่าผมจะทำละ แล้วก็ <coughs> จะ ผมสั่งของละ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผลิตออกมาแล้วก็ เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งยังไงมาส่งข่าวในช่องแน่นอนนะครับ ก็ว่าจะทำเป็นซองพกในก่อนนะครับ แล้วก็ เป็นพกนอกเลเวลสองนะครับเลเวลสองก็คือเป็นแบบที่มีสายรัด เนี่ยนะครับ แล้วก็กดปลดปุ๊บสายรัดมันก็จะเด้งเปิดออกมา แบบนั้นนะครับ แล้วว่าจะทำแบบเป็น เป็น คิว ไอ เอส ที่ ที่มัน มันกดแล้วถอดได้นะครับ แล้วก็มาใส่ได้ทั้งโหลดต่ำทั้งทั้งซองปกติ แบบนั้นนะครับ ก็ ราคาไม่แพงครับ บอกเลยว่าราคาไม่แพง แล้วก็เดี๋ยวจะมีทั้งทั้งแบบบุหนัง แล้วก็แบบไม่บุหนัง ข้อดีข้อเสียต่างกันยังไง เดี๋ยว จะมาพูดคุยกันชัดเจนนะครับ อ่ะโอเค อ่า มีหลายๆหลายๆคอมเมนต์นะครับ คุยเรื่อง อ่าถามผมมาเรื่องที่ว่าจะซื้อปืนสวัสดิการนะครับ แล้วก็ยังไม่รู้จะต้องไปทางไหนอะไรไงบ้าง อ่าเรื่องนี้ ผม ผมมีปัญหามาตั้งแต่สมัยแรกๆ ตั้งแต่ที่ ที่ผม เป็นหน่วยงานใหม่ๆนะครับแล้วก็คือไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงเราไม่รู้จะเริ่มต้นว่าจะไป ดูที่ไหนจะไปถามใคร ก็เดี๋ยววันนี้ เบื้องต้นนะครับคร่าวๆเลยเดี๋ยวผม เอาตามที่ ที่ผมเจอปัญหามานะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมจะเขียนเป็นขั้นตอนเลยละกัน นะก็สำหรับว่าเริ่มต้นจะซื้อปืนสวัสดิการนะครับอย่างแรกเลยคือเลือกรุ่นก่อนนะครับ อย่างแรกเลยเลือกรุ่นนะ เลือกรุ่น เลือกรุ่นปืนนะครับที่เรา สนใจ นะครับสมมุติว่าผมสนใจ พี สามหกห้า นะครับ อ่ะโอเคตัดสินใจแล้วล่ะ พี สามหกห้า นะครับอยากอยากได้ พี สามหกห้า แล้วก็ อย่างที่สอง ดูว่าตำแหน่งงานเราเราเป็นอะไรนะครับ ไม่ต้องถามผมนะครับพี่น้องเราจะรู้อยู่แล้วแล้วก็ เรื่องตำแหน่งงานเนี่ยที่เราเป็นอยู่สมมุติว่าเราเป็นผู้ช่วย ผู้ใหญ่ อันนี้มันสวัสดิการได้อยู่แล้วเราก็ต้องไปดูในโครงการอีกทีหนึ่งว่าโครงการนี้โครงการนั้น เราเข้าได้หรือเปล่าไปเข้าไหนแล้วอ่ะเดี๋ยวก่อนเอาเลือกรุ่นปืนก่อน เลือกรุ่นปืนนะครับ สมมุติว่าอยากได้ พี สามหกห้า ละ อ่ะเราเป็น ผู้ช่วยละเป็นอปพลก็ได้อ่ะเป็นอปพลเลยละกันนะครับ อ่าก็เลือกรุ่นปืนก่อน ของผมนะ ผม search ใน Google เลยนะครับผมเข้าไป search ใน Google เลยว่า พี สามหกห้า สวัสดิการ นะครับก็มันก็จะมีช่องทางให้เราเข้าไปสมมุติว่า เป็นโครงการของสตช สองห้าหกสามทับหนึ่ง นะเราก็เข้าไปดูว่าปืนหมดหรือยังนะครับเข้าไปดูในในในเพจ หรือถ้าเกิดถ้าสมมุติอยากได้รุ่นอื่นที่ ที่มันไม่ได้อยู่ในโครงการสตช เราก็ไปดูเดี๋ยวนี้มันก็จะมีร้านปืนนะครับหลายๆร้านอ่าอย่างกฤษณะอย่างกรุงไทยดีเฟนส์อะไรแบบนั้นนะครับที่ ที่ จำหน่ายปืนสวัสดิการเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติว่าคุณ search ใน Google ปุ๊บ ว่าเอ้ยผมอยากได้ ซี แซด Shadow อ่าผมอยากได้นี่นั่น คุณ search เลยว่ารุ่นนี้รุ่นนั้นสวัสดิการนะครับมันจะขึ้นมาเลยใน Google ว่า คุณต้องติดต่อที่ไหนมันก็จะบอกว่าร้านนี้มีร้านนี้มีร้านนี้มีซึ่งบางทีคนเราดูตามร้านอย่างเงี้ยเราเราเราจะคิดว่าเอ้ยร้านเนี้ยเป็นร้านขายปืนปกติทั่วๆไปภาคประชาชนเขามีทั้งภาคประชาชนทั้งสวัสดิการครับเพราะว่าร้านปืนเขานำเข้าปืนมาเพื่อจำหน่ายให้สวัสดิการ ก็มีนะครับ โอเคสมมุติว่าเราเลือกได้ร้านปืนร้านหนึ่งแล้วเป็นร้านกอไก่แล้วกันนะครับผมเขียนว่าเป็นร้านเป็นเป็นร้านกอไก่ สมมติว่า ซี แซด Shadow ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็น ซี แซด Shadow นะ อยู่ในร้านกอไก่มี ดูราคาครับ ดูราคาเสร็จปุ๊บ มันก็อาจจะมีอีกหลายๆร้านที่สวัสดิการเหมือนกัน แล้วก็ต่างโครงการกัน อ่า เราก็ต้องไปเช็คกับทางร้านกอไก่ละ ว่า อ่า หน่วยงานที่เราเป็นอยู่ สมมุติเราเป็นอปพล นะครับ เราก็ต้องโทรไปเช็คกับทางร้านว่า ผมอยากได้ปืนรุ่นนี้ครับพี่ อ่า ซี แซด Shadow อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่า Shadow หนึ่ง Shadow สอง นู่นนี่นั่นอะไร รุ่นที่เราชอบเราก็ว่ากันไป นะ อ่า เช็คเลยกับทางร้านว่า อปพลเราเนี่ย ไอสิ่งที่เราเป็นอยู่เข้าร่วมโครงการไหม เขาก็จะตอบเราได้เลยครับว่าเข้าร่วมโครงการไหม หรือถ้าไม่เข้าร่วมโครงการ ก็จะไปโครงการอื่นอะไรแบบนั้นที่ที่มันเข้าร่วมนะครับ เอาง่ายๆเลยแค่นี้ก่อนนะ อ่า ไม่ต้องถามผมนะ ผมตอบไม่ได้พี่น้องว่า อ่า ของที่พี่น้องเราเป็นอยู่อ่ะ มันเข้าร่วมโครงการหรือเปล่า ผมตอบไม่ได้ ผมไม่รู้จริงๆนะครับ อ่า ผมไม่ใช่หน่วยงานที่ที่กำหนดตรงนี้ ก็อยากให้พี่น้องเราง่ายๆเลยครับ Google เลยครับพี่น้อง แล้วก็โทรถามสอบถามกับทางที่ที่ร้านได้หรือว่าที่ ที่ อ่า ที่จัดจำหน่ายนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะระบุมาว่า สมมุติว่า ซี แซด Shadow ตัวนี้เป็น เป็นกรมการปกครอง ต้องขอขอใบปสามในในที่เขียนไว้ว่ากรมการ ปกครอง อ่ะ เราก็ หนึ่งไปขอใบเข้าร่วมโครงการกับ ร้านกอไก่ก่อนนะครับ ให้เขาออกใบเข้าร่วมโครงการมา สอง ก็คือ หนึ่งคือใบเข้าร่วมโครงการนะ ใบใบ เข้าร่วมโครงการ สองคือใบสั่งจองอาวุธปืน สองใบนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะขอสองใบเนี้ย โอเค คือเราเช็คแล้วล่ะ รู้แล้วแล้วว่าเราเข้าร่วมโครงการแน่ๆ ก็ไปขอใบรับรองความประพฤติจากต้นสังกัด สมมุติว่า คุณเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ต้นสังกัดคุณก็คือผู้ใหญ่บ้าน กำนันอะไรแบบนั้น คุณก็ไปให้กำนัน ออกใบรับรองความประพฤติมา หรือถ้าเป็นอปพล คุณก็ไปให้ ผู้อำนวยการศูนย์นะครับ เดี๋ยวคุณไปสอบถามทางหน่วยงานคุณนี่แหละคุณก็จะรู้เองว่าใครสามารถออกใบรับรองให้คุณได้นะครับแค่นั้น คุณเอาใบรับรอง ความประพฤติมาแล้วคุณก็ไปยื่นกับทางร้านกอไก่ นะครับ พวกเนี้ยเดี๋ยวเนี้ยเขามีการส่งเอกสารกับทางไลน์ได้ไม่จำเป็นที่จะต้องไปละไม่เป็นที่ต้องไปเองแล้วเขาก็จะส่ง ใบสองใบนี้นะครับให้เราใบสั่งจองอาวุธปืนบางที่ก็อาจจะต้องเสียตังจองบางที่ก็อาจจะไม่ต้องเสียตังจองก็ได้นะฮะ ก็ให้ได้ใบสองตัวนี้มากรอกแล้วก็ส่ง ใบสั่งจองอาวุธปืนส่งไปแล้วเขาก็จะเป็นขอใบเข้าร่วมโครงการมาให้เราทำใบมาให้เรา เราก็เอาใบเข้าร่วมโครงการเนี่ยไปยื่นขอ ใบปสาม ใบปสามเพื่อ เอาไปซื้ออาวุธปืนนะครับเราเอกสารที่จะประกอบใบปสามรู้อยู่แล้วนะพี่น้องมีคำคิดไปบอกบ้างบอกไปบ้างละนะครับแล้วก็มีหลายๆที่ที่ ที่เขาทำบอกไปแล้วนะครับเรื่องใบปสามผมว่าไม่น่ายากขั้นตอนเนี่ยมันก็จะวุ่นวายอยู่แค่สองขั้นตอนนี้ส่วนใบปสามเนี่ยคุณก็ไปยื่นที่อำเภอนั้นๆเอกสารเตรียมอะไรก็คุณก็ไปสอบถามอำเภอว่า จะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะครับแค่นั้นง่ายๆจบแล้วพอคุณได้ใบปสามแล้วเอาใบปสามทั้งสองตอนนะทั้งตอนสองตอนสามคุณก็ไปที่ ร้านเพื่อรับอาวุธปืน ไปที่ร้านกอไก่เพื่อรับอาวุธปืนจ่ายเงินอะไรให้เรียบร้อยหรือ จะเป็นขั้นตอนไหนอะไรยังไงก็คุยกับทางร้านได้เลยนะครับ เป็นอันจบเสร็จสิ้นขบวนการของอา การซื้อปืนสวัสดิการนะครับ ก็จะมีแค่นี้คร่าวๆนะครับส่วนถ้ารายละเอียดมากกว่านี้อะไรยังไงก็ แชทมาสอบถามได้ไม่ใช่ คอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับ ตอบได้ตอบตอบไม่ได้หาข้อมูลตอบให้นะครับหรืออาจจะชี้เป้าไป ผมอาจจะชี้เป้าไปให้ไปถามทางไหนต่ออะไรแบบนั้นนะครับคร่าวๆประมาณนี้ นะก็สำหรับผมเนี่ย พี สามหกห้าไม่ยากพี่น้องไม่ยากเลยแต่ตอนนี้มันหมดไปแล้วนะครับอ่ามันหมดไปละก็ไม่มีละ อ่าตอนนี้จะมีแต่ปืนล้านเท่านั้นซึ่ง เมื่อเดือนตุลาที่ผ่านมาเนี่ย สองห้าหกเจ็ดที่ผ่านมา มีน้องคนหนึ่งเขาไปซื้อภาคประชาชน โตมีเซฟด้วยนะ อ่าเขาโดนไปเก้าสิบห้า แต่เขาก็บอกเขาก็ซื้อเพราะว่าเขาไม่มีสิทธิ์ซื้อสวัสดิการเขาจะซื้อภาคประชาชนเขาชอบรุ่นนี้ อ่าเขาก็ซื้อนะครับเพราะนั้นเนี่ยต่างคนต่างมุมมองต่างคนต่างความคิด เราไม่สามารถไป ไปบังคับ ให้เขาคิดแบบเราได้นะครับแล้วแต่เขาจะชอบแล้วแต่เขาจะอะไรมันเรื่องของเขานะครับเขามีสิทธิ์คิดมีสิทธิ์อะไร เราไปกำหนดความคิดเขาไม่ได้นะครับแล้วก็ไป ให้เขาคิดแบบเราไม่ได้ นะครับ ความคิดใครความคิดมันนะครับเคารพในการตัดสินใจกันของทุกๆท่านนะครับ โอเคคลิปนี้ประมาณนี้ ติดขัดอะไร คอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับขอบคุณมากๆครับจาก Freedom gun thailand Channel ครับ